สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่ เอฟ ซี ช่องสบายสบาย Channel ครับ เอฟ ซี น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับ เอฟ ซี พ่อเอกแม่หน่อยครับ วันนี้ลุงไส้ผ้าใส่เบ็ดอีกแล้วครับ ครับ มื้อนี้บ่ได้ใส่ทางหม่องพ่อเอกเลี้ยงเนี่ย <laughs> มาใส่ริมถนน แต่ เอฟ ซี เพิ่นจะว่าเป็นลักปลาพ่อเอกอีก <laughs> บ่ได้ลักเนี่ย อยู่หม่องถนนครับ รอบนี้ โดมาให้กำลังใจอะ โดยังมาไล่ปลาเลยโด ของเฮาจากหลังนี่สิบหลังบ่อย สิบเจ็ดหลัง
อืมไปหลุดบาด
อืม ทองขาว วันนี้ ทีมงานกวนป่าสองโต <laughs> เจ้าโด ใส่อยู่ริมถนนนะครับเด้อ วิธี อ้าว เข้าไปรอทางนี้ได้มันบ่อย ใช่ไปนี่ได้เนาะ อันนั้นอันมองพระเอกเลี้ยงอยู่ฟังพุ่นนะครับพุ่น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 อยู่พุ่นเด้อฟังพุ่น ของพ่อเล็ก อันนี้ใส่คนละฟังนะครับ เด้อ เดี๋ยว เอฟ ซี เพิ่นสิเข้าใจผิดว่า <laughs> มันลอยปลาพ่อเอกบ่แม่นเด้ครับ อย่าลืมนะครับ บัตรหมอลำยังติดต่อ ได้อยู่ ที่เพจพ่อแม่อุ๋งอิ๋งแฟนเพจนะครับ ยังมีจำหน่ายอยู่นะครับ อย่าลืมไก่มืองานแล้วครับ เมื่ออาชีพ
ตาบอดดีเลย
อืม
ไม่เป็นแฟนตาบอด
ไป โดไป โดก็มาครับวันนี้ ผ่านโด ป๊าด ทองขาวก็มา โดก็มา เจอโดก็มา อย่าลงคันแท่หน้าดิลูก เดี๋ยวป้าตื่น บรรยากาศครับ บรรยากาศบ้านใครเอ่ย เฮาใส่ได้ฮอด อาทิตย์ใดนี่อ้ายเบ็ดนี่ แบบเซาใส่
โอ้ยจน นั่นพุ่นแล้ว จนน้ำมันบ่มีพุ่นแล้ว
บ่ แต่บ้านผมอิหยังนะแถวบ้านนอกผมว่าอิหยังนะเขาออกห่วงบ่เขาว่าให้เซาใส่เขาว่า สิหมานบอใส่ก่อนนะครับ เดี๋ยวทำมาเบิ่งตอนยามอีกรอบหนึ่งแต่ตอนนี้ กำลังบ้าง เนี่ย ที่เฮาใส่มื้อนั้นมันหลุดหมดเลยบ่อ้าย มื้อนั้นไหมที่เฮาเอาเขียดใส่กันน่ะไหม
ป่า
ว่า อุ้ยหมองนี่เป็นตะคุดอันนี้แห้งวะ
ติดใจรอบ
ไห
เป็นหลุมเนาะ
หลุมไหหลุมเพาะไหม วันนี้มาชมบรรยากาศ ลุงชัยพาใส่เบ็ดครับ ใส่ไปเรื่อยๆครับ วันนี้ เบ็ดสิบเจ็ดลังครับมาเบิ่งว่าสิมานบ่ นี่กำลังใส่อยู่ครับ
เช้าอยู่หม่องนี้ได้ปลาคอ
บ่
อืม
โอ้ เอาละครับฝากพ่อแม่ เอฟ ซี คลิปนี้ไว้ส่ำนี้นะครับอย่างใดก็ พ่อแม่ เอฟ ซี ท่านใดยังบ่ทันได้บัตร ก็ติดต่อได้ที่เฟซพ่อแม่อุ๋งอิ๋งแฟนเพจนะครับ แอดมินเพิ่นถ่าตอบอยู่ครับคันโอนเงินแล้วก็ส่งสลิป แนบที่อยู่รหัสไปรษณีย์เบอร์โทรศัพท์จำนวนใบที่รับครับ จะได้ รับส่งได้ถูกต้องตาม จำนวนครับ ท่านใดก็ฝากขอบคุณและสวัสดีครับ